ได้ผู้ถือหุ้นกลุ่มที่ 3 เข้ามาครับ เพื่อมาแก้ปัญหาธุรกิจตอนนั้นที่มันเสียชื่อไปแล้ว แล้ววันนั้นเองเราก็รู้ว่าเราอะติดลบประมาณ 70 ล้าน เราก็มาดูสถิติเราเองว่ามันมีสินค้าตัวหนึ่งที่ไม่กระทบก็คือคอลลาเจนลูกค้ายังซื้อสม่ำเสมอ เราเลยมามุ่งเป็นบริษัทคอลลาเจนแทน เราก็ปั๊มจาก 200 ล้านเนี่ยมาเป็น 600 ล้าน
เป็น600ล้าน
คือฟื้นขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นมันไม่หยุด คือหลังจากเราได้100 ล้าน ซึ่งเราก็คืนหนี้100 ล้านนั้นจนหมดด้วยนะ
ครับ
แล้วเราก็เริ่มมีเงินหมุนเวียนเป็นเหมือน เป็น credit cycle ครับ เครดิตพึงจะได้จากโรงงานเพราะว่าพอร์ตเราใหญ่ขึ้น
ครับ
เราก็ shift ต่อเลย ปี 63 เราเลยกดไป 2,219 ล้าน
โอ้โฮ 3x
3x
จาก600ล้านเป็น 2,200 ล้าน
ใช่ ซึ่งปีนั้นกำไรจริงๆประมาณ100กว่าล้าน มันเริ่มเกิดปัญหาแล้วนะ แต่เราไม่เห็น
ครับ
มันขายดีแต่มันเริ่มมีจุดบอดบางอย่าง แล้วมันเหมือนว่าอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะ มันมีคนเดินมาแล้วก็เอาปืนยิงลูกแก้วที่ชื่ออวาโด ปั้ง ที่มีเชนธนาอยู่ในนั้น แล้วก็ภรรยาและลูก ข้อมูลจากสังคมที่มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มีคนที่แบบ แต่งแต้มสีสันจนเกินความเหมาะสม ตอนแรกเนี่ยปี 64 เนี่ยผมถือหุ้นอามาโด 9% แต่ผมใช้วิธีคือการรักแบรนด์นี้มาก ไล่ซื้อหุ้นขึ้นมา จนวันนี้ผมแทบจะเป็น owner คนเดียวแล้ว 100% แบกบริษัทที่รับ มรดกที่เรียกว่าหนี้ 800 ล้านมาด้วย ผมก็สู้มา ด้วยความซื่อสัตย์ ว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องใช้หนี้ให้บริษัท
ในฐานะ CEO
ในฐานะ CEO ในฐานะนิติบุคคลที่ชื่อว่าอามาโดที่ไม่ใช่เชนธนา
ครับ